สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพลาทุกคนด้วยนะครับพบกับพี่ Narin the Hero นะครับอ่ะคลิปนี้นะฮะในวันที่เราเบื่อกันพลากันอีกแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตนะอันนี้อันนี้ก็แบบกล่องมันใหญ่มากๆเลยนะครับ กล่องแบบว่า ล้นเฟรมเลยนะครับ ก็ต้องมาถือกันแบบนี้เลยนะครับสำหรับกล่องนี้นะครับที่เราจะมารีวิวแกะกล่องส่องแผงกันวันนี้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ Windzort นั่นเองนะครับ สำหรับงานค่ายนี้ผมยังไม่เคยประกอบนะ ปกติงานตัวนี้นะครับเห็นออกมา สาม ตัวนะครับ ก็คือตัว Granzort นะครับ ตัว Aqua นะครับ แล้วก็ตัวนี้แหละนะครับ Windzort นะครับผม ก็ยังไม่เคยประกอบก็ไม่รู้ว่ารูปร่างรูปทรงอะไรจะเป็นยังไงนะครับสำหรับหุ่นตัวนี้นะครับ ก็มาจากการ์ตูนดังในอดีตเลยนะครับ ก็คือ Granzort นั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้ขอมาแกะกล่องส่องแผงก่อนละกันนะครับ ยังไม่ได้ประกอบนะ ค่อยๆเรียงตามลำดับนะครับ ก็ใจเย็นๆนะ เดี๋ยวก็ค่อยมาดูรีวิวกันละกันนะครับผมก็กล่องค่อนข้างใหญ่นะครับ กล่องค่อนข้างล้นเฟรมนะครับ ก็ต้องมาถือกันแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาดู รายละเอียดนะครับ ดู box art กันก่อนละกันครับ ก่อนที่จะไปแกะกล่องส่องแผงกันว่าข้างในกล่องนี้มันได้อะไรนะครับ ก็ไปดู box art กันเลยครับ box art หน้ากล่องนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยรูปแบบของหุ่น Windzort นั่นเองนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยงามคลาสสิกมากๆเลย ด้านบนนะครับ ก็จะมี สาม ดาวนะคำว่า normal level ซึ่งไม่รู้ว่าคืออะไรนะ normal level เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวดูกันไปแล้วกันนะครับ ด้านข้างนะครับก็จะมีคำว่า Sliper Sliper นะครับ Sliper Windzort นะครับผมก็น่าจะเป็นชื่อหุ่นตัวนี้นะครับ เมื่อก่อนผมเคยดูแล้วก็ชอบมากเลยนะ Granzort นะครับ แต่ว่าขัดขัดใจนิดนึงก็คือตอนที่เวลาเขาเรียกหุ่นนะเนาะมันต้องมีปืนแล้วก็มีเหรียญเหรียญหนึ่งนะครับ ยิงไปบนพื้นแล้วก็ไปหมุน บนพื้นแล้วก็ถึงจะเรียกหุ่นขึ้นมาได้นะครับผมก็ ก็คือตอนนั้นก็แอบคิดนะคือถ้าไม่มีปืนนะก็คงจะลำบากนะครับ เรียกหุ่นไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ อ่าตัวนี้เป็นงานจีนนะครับ ตัวนี้งานของค่าย น่าจะเป็นค่ายตัวนี้นะ Dragon House นี่นะครับ นี่นี่อันอันนี้อันนี้นะครับเป็นชื่อค่ายเขานะ Dragon House นะครับ แต่ตัวนี้ก็จะเป็น Tron Tron คืออะไรไม่รู้นะครับ Tron สองพันยี่สิบสาม นะครับ Made in Made in China นะครับ ก็จะเป็นงานที่ ผลิตที่ประเทศจีนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นโลโก้ของค่ายเขาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับอ่ะหมุนดู อ้าวขอความความนิดนึงเออด้านข้างนะครับก็จะมีนี่บอกนะครับ รูปแบบของหุ่นต่างๆที่เราประกอบนะครับ หลังจากที่เราประกอบเสร็จนะครับ แล้วก็อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ ที่จะมีมาให้ในตัวหุ่นนี้นะครับ ด้านข้างก็ประมาณนี้นะฮะ ด้านหัวกล่องนะครับ หัวกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับ มีเอ่อ normal level สาม ดาวนี่คือความยากง่ายของการต่อหรือเปล่าไม่รู้นะ Sliper นะครับ Windzort นะครับผม ทุลักทุเลนิดนึงทุลักทุเลนิดนึงอ่าด้านนี้นะครับก็จะมีวิวนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ front rear นะครับผมแล้วก็สามารถแปลงร่างเป็น object แบบนี้ได้นะครับ ตอนที่เรียกหุ่นออกมามันจะเป็นรูปรูปแบบแบบนี้นะนะในการ์ตูนนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมาแปลงร่างเป็นตัวหุ่นแบบนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ค่อนข้างสวยนะครับกล่องใหญ่มากผมว่า ดูจากทรงหุ่นแล้วคืออุปกรณ์น่าจะไม่เยอะนะ การต่อน่าจะไม่เยอะดูชิ้นส่วนต่างๆนะครับ แต่ว่าทำไมกล่องใหญ่ขนาดนี้ ผมว่าน่าจะไซส์หุ่นนี่น่าจะเอาเรื่องเหมือนกันนะครับผมไปแกะกล่องกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าในกล่องนี้มีอะไรแกะพร้อมๆกันเลยครับ ไปกันเลยอ่ะขอวิวเอียงๆแบบนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่ากล่องมันค่อนข้างใหญ่นะกล่องค่อนข้างใหญ่เดี๋ยวก็ ดูวิวนี้ไปกันละกันนะครับผมขออภัยด้วยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกันพร้อมกันเลยนะครับอืม กล่องใหญ่มากมาก มาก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  อ่าที่เห็นนะครับชิ้นแรกนะครับก็คือตัว คู่มือนะครับ คู่มือในนี้นะฮะก็จะบอก อ่าวิธีการประกอบต่างๆนะครับนี่รูปแบบของตัวหุ่นที่หลังจากที่เราประกอบเสร็จนะครับ ก็จะเป็น object แบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นรูปแบบของหุ่นแบบนี้นะครับ สามารถแปลงร่างได้นั่นเองนะฮะ อ่ะมีคำเตือนวิธีการอะไรต่างๆนะครับ บอก ก็คู่มือก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ เป็นแบบเล่มๆแบบนี้เลยนะครับ ดูจากชิ้นส่วนต่างๆ ก็เหมือนจะไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับ น่าจะประกอบง่ายๆ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับตัวคู่มือนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะ ไม่ได้ซับซ้อนมากดูง่ายนะครับ ด้านหลังก็จะมีนี่วิธีการแปลงร่างนะครับ จาก Object เป็นหุ่นจากหุ่นเป็น Object แบบนี้นะครับผม มีเอฟเฟกต์ให้นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีตัวหุ่นแบบสวยๆให้ดูเลยนะครับอ่านี่นี่อันนี้เป็นโลโก้ของบริษัทมั้งน่าจะร่วมกันนะครับ Tron Model นะฮะ Tron Model แล้วก็อ่าอ่า Dragon Horse นะครับ Dragon Horse อืมประมาณนี้ อันนี้คือคู่มือนะครับอ่ะเดี๋ยวนับนับแผงกันหน่อยดีกว่านะครับ ก่อนที่เราจะไปดูแผงจริงๆนะครับ อ่าสำหรับแผงนะฮะเดี๋ยวเรานับกันเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ โอ้โห สามสิบ สามสิบแผงถือว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ อ่ะน่าจะไม่ใช่แค่ตัวใหญ่อย่างเดียวแล้วล่ะนะครับ น่าจะ <laughs> แผงเยอะเหมือนกันนะครับ ก็จะมีแผงเล็กๆด้วยนะครับ ปนกับแผงใหญ่ๆด้วยนะฮะ อ่าโอเค เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ทีละถุงกันเลยนะฮะ ถุงแรกที่หยิบขึ้นมาได้นะครับก็เป็นถุงน่าจะเป็นโครงด้านในนะครับเป็นแผง P นะฮะ แผงนี้นะครับจากที่ดูรายละเอียด detail ของ เอ่อเนื้องานนะครับคือโอเคนะโอเคนะถือว่าดีนะครับเดี๋ยวขอ อึ๊บอ่า ถุงนี้นะครับเราดูทีละถุงแล้วก็ทีละชิ้นกันละกันนะครับ อ่าโอเคเป็นไงล่ะ พลาสติกก็ อืมมันดูหยาบๆอยู่เหมือนกันนะนะครับ แต่ก็ detail ร่องก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่นะเดี๋ยวต้องลองดูชิ้นอื่นดูว่าเป็นยังไงนะครับเนื้อพลาสติกนี่ค่อนข้างจะ ให้ความรู้สึกแตกต่างจากของ กันพลาของลุงบันพอสมควรเหมือนกันนะครับ อ่าก็ยังไม่รู้ว่าการประกอบจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวดูกัน ไปทีละถุงละกันนะครับผมแล้วก็ ต้องลองมาประกอบอีกทีอ่ะ ต้องลองมาประกอบอีกทีว่าเป็นยังไงนะครับ แต่พูดถึงร่องแล้วก็ detail ต่างๆก็ถือว่าคมใช้ได้อยู่นะนะครับผมอ่ะอันนี้เป็นแผงสีเทาถุงแรกนะครับที่เราแกะขึ้นมาได้นะครับ ถุงต่อไปนะครับถุงต่อไปเนี่ยเป็นถุงสีขาวนะครับแผงสีขาวแผง L นะฮะ ดูชิ้นส่วน <laughs> โอ้โห เท่าฝ่ามือผมเลยอันนี้น่าจะเป็นตรงส่วนปีกนะครับใหญ่ๆเลยนะ นะครับอ่ะแกะมาดูสัก แผงหนึ่ง อึ๊บ โหใหญ่จริงๆนะครับอันนี้เป็นแผงสีขาวนะฮะ ขาวก็อืมก็ขาวดีอยู่นะแล้วก็มีอ่ะ ดู detail ลาย panel ลายนะครับที่เป็นร่องแบบนี้นะฮะก็ถือว่าใช้ได้นะครับใช้ได้นะครับ ดูดูดูปีกเท่าฝ่ามือผมเลยเนี่ยคือใหญ่มากนะครับใหญ่มาก ก็เนื้อพลาสติกค่อนข้างดีนะครับแล้วก็อ่านี่นี่นี่เป็น undergate ด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะเป็น undergate ก็จะได้ไม่เห็นรอยนะครับเวลาเราเก็บเกรดนะครับอันนี้อีกชิ้นหนึ่งน่าจะเป็นตรงส่วนของพวกลำตัวนะครับช่วงหน้าอกนะที่เป็นปากของหุ่นอะไรแบบนี้นะครับอ่ะสีขาวนี่ มีอยู่สามแผงนะสีขาวแผงนี้นะครับถือว่า ใช้ได้ใช้ได้อ่ะ ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยอ่ะเก็บใส่ถุงไปด้วยนะครับจะได้ไม่เสียเวลาชิ้นนี้นะครับก็เป็นสีเขียวออก เขียวซีดๆไปหน่อยนะ นะครับเขียวซีดๆไปหน่อยก็ว่า detail สีของตัวหุ่นจริงๆแล้วจะเป็นสีนี้หรือเปล่าหรือสีเขียวสดผมก็จำไม่ค่อยได้นะ นี่มีชิ้นนี้มาให้ด้วยนะครับชิ้นที่เป็นมือ ชิ้นนี้นะครับก็ โชว์สองนิ้วสู้ๆสู้ๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ อ่ะอันนี้จะเป็นสีเบจพื้นหลักนะครับของตัว โมเดลนะครับ มีร่องค่อนข้างสวยงามแล้วก็คมดีนะครับสำหรับเรื่องร่องไม่ไม่ติดปัญหานะนะครับพลาสติกอ่ะคำคำดูก็ ก็ผ่านนะผ่านนะใช้ได้นะครับแต่ผมว่าสีเขียวมันเขียวแปลกๆไงไม่รู้นะครับ ในตัวหุ่นแบบต้นฉบับ original ของอนิเมะของเขาเนี่ยเป็นสี ผมจำได้ว่าน่าจะสดกว่านี้นะสดกว่านี้หรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวประกอบค่อยค่อยว่ากันนะครับส่วนจะไปทำสีต่างๆหรือว่าสีมันสดกว่านี้ก็ค่อยว่ากันนะครับ โอ้โหใหญ่มากนะครับฝ่ามือเลยเกือบเท่าฝ่ามือผมอะ ไปที่ถุงต่อไปนะครับถุงต่อไปก็คือแผง เอฟ หนึ่ง นะครับ แกะเลยนะครับแผงนี้ก็เป็นสีขาวเหมือนกันสีขาวกับเหมือนกับแผงที่เราดูไปก่อนหน้านี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นดู detail คร่าวๆแล้วกันนะครับ แผง เอฟ หนึ่ง แล้วก็แผง M ก็อย่างที่เราดูเมื่อกี้นะครับก็คือมี detail ที่ค่อนข้างคมอยู่ใช้ได้อยู่นะครับก็หลักๆนะครับของหุ่นตัว Granzort ตัว Windzort ตัวนี้นะครับก็จะมีความ ที่เป็นชิ้นใหญ่ๆอยู่เยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่ามีร่องมี detail ที่ค่อนข้างคมดีเหมือนกันนะฮะพลาสติกก็โอเคนะพลาสติกก็โอเคแล้วก็ มีที่เป็น undergate ด้วยนะครับเออ อ่ะถือว่าใช้ได้นะครับอ่ะแผงนี้ ไปที่แผงถัดไปกันเลยนะครับ แผงต่อไปที่หยิบขึ้นมาได้นะครับก็จะเป็นแผงสีเหลืองนะฮะ อ่ะตัวนี้ไม่ต้องแกะก็ได้มั้งนะครับ detail สุดยอดเลยนะครับนี่คมมากตัวนี้จะเป็นส่วนเขาของ Windzort ตัวนี้แล้วก็ส่วนของหน้าอกนะครับ ชอบสีเหลืองนะชอบสีเหลืองสีนี้นะครับที่มันแบบเออมันสดดีนะครับแล้วก็มี undergate ด้วยนะครับเท่าที่ดูก็คือทุกแผงจะเป็น undergate นะครับเกือบ น่าจะเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เอ้ยแผงนี้สีสวยแผงนี้สีสวยนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูแผงต่อไปกันครับ อันนี้ก็จะเหมือนแผงแรกที่เราดูกันไปนะครับก็จะน่าจะเป็นส่วนของโครงในนะฮะ นี่มีระบุด้วยนะครับ Super Windzort อันนี้เป็นแผงของโครงในนะครับก็มีอยู่ สามสี่ แผงนะฮะ อ่าเดี๋ยวมาดูชิ้นนี้ดีกว่านะครับชิ้นนี้ที่หยิบขึ้นมาได้นะครับจะเป็น effect part นะครับเหมือน อ่าลูกบอลพลังงานอะไรแบบนี้นะฮะ นี่ จะเป็นประกบกันแบบนี้นะครับสองชิ้นนะฮะไม่ค่อยใสนะ นะครับสีมันจะออกแบบว่าอ่าสีเหลืองส้มขุ่นๆนิดนึงแล้วก็มีประกายกากเพชรด้วยนะครับเป็นเหมือน อ่าเป็นเหมือนลูกพลังอะไรแบบนี้นะนี่ มีมาให้กี่ลูกเนี่ยมีมาให้สามลูกนะครับที่ประกบกันนะก็จะเป็นสามลูกแบบนี้นะครับ อ่ะเจ๋งดีเจ๋งดีอันนี้ ต่อไปแผงเยอะเอาเรื่องกันนะเนี่ยอันนี้เป็นแผงใหญ่เลยนะครับ เออแผงแบบ ถุงใหญ่มากดูฝ่ามือผมดินะครับ เดี๋ยวแกะเลยดีกว่า อันนี้จะเป็นส่วนของอาวุธนะครับอาวุธที่เป็นเขาใช้ธนูนะเจ้า Windzort ตัวนี้นะครับดูโอ้โหอันนี้เป็นแผงที่แผงใหญ่มากเลยนะครับนี่เป็นแผงขนาดนี้ detail ไม่ต้องพูดถึงนะ detail ผมว่าคมดีนะครับอาจจะได้อาจจะมีเส้นสายลายอะไรพวกนี้มันมันน้อยนิดนึงนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่า โดยรวมแล้วคือคมดีมากเหมือนกันนะครับนี่ ดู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 นะเนี่ยถือว่า ไม่มีร่องที่ตื้นนะครับถือว่ามีร่องที่ตื้นก็คือคมดีนะครับใหญ่จริงอันนี้อาวุธธนูเขานะแล้วก็ที่ใหญ่กว่าธนูนะครับนี่ดูลูกศร ลูกศรใหญ่มากใหญ่กว่ามือผมอีกนะครับ ลูกศรเขาจะมีมาให้สองรูปแบบนะครับก็คือตัวที่เป็นเอฟเฟกต์ใสแบบนี้นะครับเอฟเฟกต์ใสแบบนี้แล้วก็มีประกายกากเพชรนะครับใช้ยิงโจมตีได้นะครับแล้วก็ ตัวที่เป็นสีทึบแบบนี้นะฮะ นี่สีทึบแบบสีเหลืองแบบนี้นะครับผมก็ ถือว่าโอเคโอเคดีเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งนะครับผมค่อนข้างขัดใจสีเขียวนี้นะเขียวนี้นิดนึงนะครับแต่ก็ ไม่รู้นะเดี๋ยวลองต่อประกอบออกมาอีกทีนึงนะครับว่ามันจะเป็นยังไง นะ อ่ะไปดูแผงต่อไปกัน อ่ะอันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์นะครับที่เป็นแบบเอ่อคลื่นคลื่นเหมือนคลื่นที่ใช้ โจมตีอะไรอย่างนั้นนะเหมือนเวลาเราฟันดาบปุ๊บเข้าไปเป็นคลื่นเอ๊ะทำไมตัวนี้มันมี ธนูโจมตีทำไมเป็นคลื่นแบบนี้นะอันนี้มีสองชิ้นนะครับที่ให้มานะครับเดี๋ยวดูชิ้นหนึ่งนะครับ คือสวยสวยอ่ะนี่ อ๋อเป็นรูปแบบที่แบบมันจะมาขัดกันแบบนี้นะขัดเป็นกากบาทนะครับเป็นเหมือนท่าฟันโจมตีอะไรแบบนี้นะอันนี้สวยมากนะครับแล้วก็ สีสวยดีนะไม่มีรอยด้วยสีใสดีด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์ part ใสๆนะครับสองชิ้นนะครับ อ่ะใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูแผงต่อไปกันอันนี้จะเป็นแผงสีเขียวนะครับสีเขียวอีกสีหนึ่งนะ อันนี้จะเป็นคนละเฉดกับตัวที่เราดูไปทีแรกนะครับเอออันนี้แผงสีเขียวนี่สวยนะฮะ detail ค่อนข้างดีแล้วก็มี undergate ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเทียบกันนะครับระหว่าง สีเขียว สีเขียวที่เราดูก่อนหน้านี้นะครับกับสีเขียวตัวนี้นะครับมันจะแบบ มีความต่างอยู่นิดนึงไม่รู้ในกล้องจะเห็นไหมฮะ จะมีความต่างอยู่นิดนึงนะครับสีเขียวตัวนี้นะครับจะเป็นเขียวที่แบบว่าออกมรกตนิดนึงนะครับตัวนี้จะเป็นเหมือนสีเขียวอมฟ้านะครับแต่ว่าสีเขียวตัวนี้นะครับค่อนข้างโอเคนะผมว่ามันสวยดีนะตัวตัวสีเขียวเนี้ยนะครับอันที่สองเนี่ย นะครับ เอ่อมันก็มันก็น่าจะดีขึ้นนะเวลาเราประกอบออกมาก็น่าจะไล่สีไล่เฉดอะไรขึ้นมาให้มันดู ไม่เป็นโทนเดียวเกินไปนะครับสำหรับตัวหุ่นนะถ้าประกอบออกมาแล้วก็น่าจะโอเคนะเดี๋ยวรอดูอีกทีนะครับผมเอออันนี้อันนี้อันนี้โอเคนะสีนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีเขียวที่เป็น part หลักๆเลยนะครับของ เอ่อตัว Windzort ตัวนี้นะครับก็จะเป็นสีเขียวที่ผมบอกว่าสีเขียวมันไม่ค่อยสวยนั่นแหละนะครับเป็นสีเขียวอมฟ้าอ่อนๆนะครับแต่ก็จะมีสีเขียวไอ้ที่บอกว่าเขียวมรกตอ่ะตัดมาอีกนิดนึงเหมือนกันนะก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นแผงเขียวอีกอันนึงนะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูภาพรวมแล้วกันเนาะอันนี้ก็จะเหมือนกับที่ ที่เราดูไปนะครับดูตรงชิ้นไหล่เขาเนี่ยอันนี้จะเป็นชิ้นไหล่นะครับแล้วก็ตรงส่วนที่เป็น เท้าอะไรแบบนี้นะครับ ก็จากที่จับดูนี่คือมันใหญ่แน่นอนมันใหญ่แน่นอนสำหรับเจ้า Windzort ตัวนี้นะครับ อันนี้มี base มาให้ด้วยนะเหมือนจะเป็น base ที่เป็น ฐานไว้ ไว้ตั้งโชว์นะครับเวลาที่เรา transform หุ่นนะครับเป็นรูปแบบของ object ที่เป็นหัวใหญ่ๆนะ นะครับ นี่ จะเป็น stand ที่สีไม่ใสนะจะเป็นขุ่นๆนะครับขุ่นๆนิดนึงนะครับ เขาน่าจะจงใจหรือเปล่าทำไมไม่เป็นทำเป็นใสมาเลยอันนี้เหมือนจะเป็นป้ายชื่อหรือเปล่าไม่รู้นะ นะอันนี้ตั้งตั้งป้ายชื่อนะนะครับ อันนี้จะเป็นตรงส่วนของ part หน้าอกนะครับก็จะเป็นสีเขียวอย่างที่บอกนะครับผม ดูไปดูมาก็สวยดีนะสวยดีนะ เออ ใช้ได้อยู่นะครับ ในส่วนของมือ อ่านี่มือก็ค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับ มือก็เหมือนจะมีมือมาให้หลายรูปแบบอยู่มือกำมือแบแล้วก็มือที่เป็น นิ้วนะครับที่สามารถขยับได้ทุกนิ้วอะไรแบบนี้ก็มีมาให้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับใกล้หมดแล้วนะใกล้หมดแล้ว อ่าอันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋งดีนะครับอันนี้จะเป็น เรียกว่าอะไรอ่ะเรียกว่า action base อ่ะเรียกว่า base หรือเปล่าอ่ะเป็นฐานแล้วกันฐานวางแล้วกันนะครับ นี่ ใหญ่เท่าฝ่ามือเลยนะครับถือว่าโอ้โหใหญ่สะใจจริงนะงานตัวนี้นะครับ โอ้ชอบตรงความใหญ่ของมันแล้วก็ตัว stand ตัวนี้นะครับเขาสกรีนมาให้เลยนะครับสกรีนที่เป็นลายของ ลายของเฉพาะของ Windzort อะนะครับในเรื่องเขาจะยิงปืนเปี้ยงออกมาแล้วก็มันจะวิ่งวืบ วนแบบนี้ตืดๆเขียนเป็นรูปลายแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวหุ่นที่มันลอยขึ้นมานะครับลอยขึ้นมาเป็นหน้า object เป็นหน้าหุ่นใหญ่ๆนะครับคืออันนี้ดีนะครับ เออเจ๋งว่ะอันนี้ให้มาแบบใหญ่ๆเลยนะครับ ใกล้จะหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวดูชิ้นต่อไปกัน หรือว่าอันนี้เอาไว้ตั้งตัวหุ่นก็ไม่รู้นะไว้ตั้งตัวหุ่นนะครับ ตั้งตัวหุ่นได้ด้วยตั้งตัวที่เป็นหน้า object ได้ด้วยนะครับ อ่าอันนี้จะเป็น ชิ้นใสนะชิ้นใสที่ ในส่วนของหน้าอกนะครับหน้าอกช่วงไหล่อะไรแบบนี้นะครับที่มีชิ้นส่วนที่เป็นชิ้นใสสีแดงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนิดนึงนะครับ อ่ะมันจะเป็น part ใสเลยนะ สวยๆเลยแล้วก็อ่ามันไม่ใช่ใสแค่ใสแบบ ใสเลยอ่ะมันจะมีแบบลวดลายของแผงวงจรอะไรต่างๆเนี่ยที่วิ่งอยู่ข้างในนี้ด้วยนะครับ อ่าเออว่ะสุดยอดสวยเลยนะครับนี่ งานจีนตอนนี้ผม ผมว่าเขาทำดีมากเลยนะผมค่อนข้างชอบงานจีนด้วยแล้วก็มันมีหลากหลายรูปแบบซึ่งอ่าหลังๆเนี่ยผมอย่างที่บอกนะผมเริ่มเบื่อกันพลา กันพลาหน่อย แต่ก็ไม่ใช่หมดรักนะครับ คือแบบยังยังต่ออยู่นะครับ แต่ก็เปลี่ยนแนวไปนิดนึงนะครับ เพื่อจะ เปลี่ยนรสชาติเปลี่ยนสีสันนิดหน่อยนะครับอันนี้อีกแผงหนึ่งนะฮะแผงนี้จะเป็นส่วนของดวงตานะครับนี่ดวงตาเขาจะทำสีมาให้ด้วยนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะ ทำสีตรงส่วนของดวงตาที่เป็น object ใหญ่นะครับแล้วก็ส่วนของดวงตาที่เป็นดวงตาของตัวหุ่นด้วยนะครับ ถือว่าโอเคโอเคใช้ได้อ่าอันนี้จะเป็นแผงใสนะครับอีกแผงหนึ่งนะ อันนี้จะไปจะไว้ตั้งพวกอ่า effect part ต่างๆเวลาแบบใช้โจมตีนะครับพวกคลื่นแสงเมื่อกี้นี่แหละคลื่นแสงและลูกบอลแสงเมื่อกี้นะนี่ นึกว่าจะไม่มีสติกเกอร์ซะแล้วนะครับมีสติกเกอร์ให้ ด้วยนะครับ มีประมาณห้าชิ้นนะครับ สี่ห้า ชิ้นเป็นสติกเกอร์ฟอยล์นะครับสีเงินนะไว้ติดตรงบริเวณที่เป็น หน้าอก ช่วงหน้าอกช่วงไหล่นะครับที่ ติดลงไปก่อนนะครับที่ตัว ตัวพื้นพลาสติกแล้วก็เราจะใช้ไอ้นี่ ประกบนะครับประกบปิดอีกทีนะครับมันจะ มันจะสีเงินนะด้านด้านในจะสีเงินแล้วก็มันจะเด่นออกมาอะไรแบบนี้นะครับผม ก็มีอยู่แค่นี้นะครับสำหรับสติกเกอร์นะ ด้านในมีอะไรอีกเออมีอันนี้จะเป็นแบบชิ้นส่วนเล็กๆใช้อะไรไม่รู้นะครับน่าจะเป็น stand วางอะไรพวกนี้นะ อืมอันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนข้อต่อต่างๆนะครับที่มันมีมาให้อันนี้แผงสุดท้ายละนะครับแผงสุดท้ายละ มีอยู่ประมาณ สองสาม แผงนี่แหละนะครับ แล้วสุดท้ายท้ายสุดจริงๆนะครับมันจะมี นี่มันจะมีอันนี้ให้ด้วยนะ เป็นเหมือน เอ่อ background นะครับ background ฉาก background มันเอาออกได้ไหมเนี่ย อ๋อได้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 เป็นเหมือนฉาก background นะครับที่เป็นแบบแผ่น กระดาษแข็งแล้วก็ด้านหน้ามันจะมันๆนะครับก็สะท้อนแสงด้วยนะวิงวิงนะครับเป็นสัญลักษณ์ของ Windzort นะครับ เอาไว้ตั้งแบบนี่เป็น background ที่ไว้โชว์ให้ด้วยนะครับสำหรับตัวหุ่นตัวนี้นะครับ ก็หมดแล้ว หมดแล้วสำหรับ Windzort ตัวนี้นะครับ ภาพรวมนะครับสำหรับที่แกะกล่องส่องแผงวันนี้นะครับก็จะ ค่อนข้างประทับใจอยู่นะ ประทับใจในความใหญ่ของมันแล้วก็ detail ที่เขาให้มาในตัวหุ่นนะครับก็คือมันมี ความคมนะครับของร่องต่างๆเนี่ยไม่ได้ตื้นเลยนะถือว่าทำได้ดีแล้วก็พลาสติกเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ แยกสีมาได้สวยงามมากนะครับ คือเราไม่ต้องไปทำสีอะไรเพิ่มเติมนะฮะประกอบต่อดิบออกมาก็โอเคแล้วแล้วก็เขายังมีทำสีแบบว่าเป็น pre-paint มาให้ด้วยนะครับทำสีบางส่วนมาให้ด้วยแม้แต่เป็นส่วนแค่ดวงตานิดเดียวก็ถือว่าโอเคนะประทับใจอยู่นะครับเอ่อชิ้นส่วนใสต่างๆนะครับก็ถือว่าใสดีแล้วก็ สวยงามดีนะครับมี detail ที่แบบ โอเคนะ แล้วก็มันไม่มันไม่ได้ขุ่นนะครับชิ้นส่วนใสต่างๆเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะฮะ อ่าที่ชอบอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือมี action base มาให้ด้วยอ่ามี base ใหญ่ๆแบบนี้สวยๆมาให้ด้วยนะครับซึ่งตัวงานที่ประทับใจ มากๆเลยนะครับก็คือด้วยความใหญ่ของมันนี่แหละนะครับผมว่าประกอบออกมาคือตัวใหญ่แน่ๆนะครับ แล้วก็มันเป็นการ์ตูนที่ เราค่อนข้างชอบด้วยนะตั้งแต่ตอนสมัยเด็กนะครับ Granzort นั่นเองนะฮะประมาณนี้นะครับสำหรับ Granzort ตัวนี้นะครับเป็นงานของค่าย Tron Model นะครับแล้วก็ น่าจะร่วมกับ Dragon House นะครับเป็นงานของงานจีนนะงานจีนแต่ว่าคุณภาพผมว่าน่าจะโอเคนะแต่ส่วนเรื่องของการประกอบนี่เดี๋ยว ว่ากันอีกทีนะการประกอบว่ามันจะมีติดขัดอะไรหรือเปล่าหรือว่ามันจะเจ็บนงเจ็บนิ้วอะไรหรือเปล่าเนี่ยอันเนี้ยผมยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวต้อง อ่ะรอดูกันอีกทีนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะฮะพี่นักก็มาแกะกล่องส่องแผงกันซะก่อนนะครับในวันที่เราเบื่อกันพลามากๆนะครับแล้วก็ หาอะไรที่แปลกใหม่ทำนะครับอ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด subscribe ไว้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเดี๋ยวเรามาประกอบตัวนี้กันเลยนะฮะเดี๋ยวก็มารอชมรีวิวกันละกันนะครับโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ